ท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับการยึดมั่นปฏิบัติมั่นในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้เราและก็พยายามออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ เราออกห่างนะครับทั้งหลายทั้งปวงนั้นถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับถือเป็นเสบียงที่ดีสำหรับพวกเราทุกท่าน ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เราอยู่ในเดือนซุลกิอดะห์แล้วนะครับซุลกิอดะห์ก็เป็นหนึ่งในอัชฮุรุลฮุรุม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสบอกกับเราไว้นะมีอยู่4เดือนด้วยกันนะครับ ซุลกิอดะห์ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ มีแบบฉบับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการถือศีลอด นะเป็นประจำเป็นจำนวนมากเพราะถือว่าเป็นหนึ่งในเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เกียรติ เมื่อเราอยู่ในเดือนซุลกิอดะห์นะครับเดือนต่อไปก็จะเป็นเดือนซุลฮิจญะห์ซึ่งเราทุกคน ก็ คงรอคอยกันเช่นเดียวกันเหมือนกับเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา เพราะ ซุลฮิจญะห์ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีคุณงามความดีมีความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะประทานให้กับพวกเราอย่างมากมายเพราะนั้นแล้วก็ถือเป็นเดือนหนึ่งที่ เราเองก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยแล้วก็ทำอามัลอิบาดัตตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้เป็นแบบอย่าง ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ด้วยกับความสำคัญของเดือนซุลฮิจญะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสสาบานไว้ในซูเราะห์อัลฟัจร์อายะห์ที่ 1 ถึง 3 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวัลฟัจริ วะลายาลิลอัชรวัชชัฟอิวัลวัตร เราตรัสว่าขอสาบานด้วยกับยามรุ่งอรุณนะครับและก็ด้วยกับค่ำคืนทั้ง10และด้วยกับสิ่งที่มันเป็นคู่และเป็นคี่ บรรดานักมุฟัสซิรีนทั้งหลายก็ได้อธิบายนะครับคำว่าค่ำคืนทั้ง10นั่นก็หมายถึง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งเราทั้งหลายก็คงทราบกันดีนะครับว่าสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สาบานไว้ นะในอัลกุรอานนั้นถือว่ามีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่ พระองค์ถึงนำมาเป็นสิ่งสาบาน เพราะนั้นแล้วใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ก็เป็นอีก หนึ่งสิ่งนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยให้ถึงวันนั้น ขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราไม่มีโอกาสได้อยู่ร่วมใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ และก็พยายามจัดสรรเวลาของเราทำอามัลอิบาดัต ให้ได้มากที่สุดให้ได้ดีที่สุด เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราไว้ถึงความสำคัญนะครับของ ความประเสริฐในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ในหะดีษของท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวกับเราว่ามามินอัยยามิลอามัลุศศอลิฮุฟีฮาอะฮับบุอิลัลลอฮ์มินฮาซิฮิลอัยยามยะนีอัยยามุลอุชร กอลูยารอซูลุลลอฮ์ วะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ กอละวะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์อิลลารอจุลุนคอรจะบินัฟซิฮิวะมาลิฮิซุมมะลัมยัรญิมินซาลิกะบิชัย หะดีษนี้เราคงคุ้นเคยกันได้ยินกันบ่อยครั้งนะครับเมื่อที่จะเข้าถึง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ก็จะเป็นการบ่งชี้เป็นการเตือนเป็นการบอกพวกเราว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับว่า ในช่วง10วันแรกนะไม่มีการงานไม่มีอามัลอันใดเลยเนี่ยนะจะเป็นที่โปรดปราน ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเว้นเสียแต่ ในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั่นหมายความว่า อามัลอื่นๆที่เราทำตลอดทั้งปีนั้น แน่นอนครับได้รับความโปรดปรานได้รับความพึงพอใจจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน แต่ในช่วง10วันของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทวีผลบุญคุณงามความดี เพราะนั้นเราผ่านมาแล้วจากการกระทำในค่ำคืน10คืนสุดท้ายของ เดือนรอมฎอนนะเราทุ่มเทกันเพื่อที่จะทำอามัลอิบาดัตแสวงหาคุณงามความดีในช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนที่เรามีความมั่นใจว่าไลลาตุลกอดร์จะอยู่ในช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน เราก็ผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านมาอย่าง หนักเรียกว่าเข้มงวดหนักแน่นในการแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ แต่พอมาถึง10วัน แรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ มันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องแสวงหาแล้ว เพราะใน10วันนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกผ่านท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาแล้วว่า เป็นช่วงเวลาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงโปรดในการที่เรานั้นจะทำอามัลอิบาดัตต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นถือเป็นโอกาสที่ดีเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่ถ้าเรามีโอกาสได้มีอายุของเรานะครับอยู่ในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ก็คงอย่าให้ปล่อยผ่านไป นะเราต้องจัดตารางให้ดีว่าเมื่อเราเข้าสู่10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยเราจะทำอะไรอย่างไรบ้างเพราะทุกเวลาในช่วงกลางวันนั้นถือเป็นคุณงามความดีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเรา ไม่ใช่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนกับค่ำคืนไลลาตุลกอดร์เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแสวงหานะเรารู้อยู่แล้วว่าใน10วันนี้พระองค์จะประทาน หรือพระองค์จะโปรดปรานความดีงามหรือพระองค์จะทรงรักใคร่บ่าวของพระองค์ที่ทำอามัลอิบาดัตในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ เพราะนั้นแล้วเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้อง ขวนขวายนะครับจัดเตรียมจัดตารางให้ดีว่าเราจะทำอะไรอย่างไรกับมันบ้างในช่วง10วันแรกของเดือน ซุลฮิจญะห์ ท่านพี่น้องครับ เราก็คงทราบอีกว่าในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยถึงแม้ถ้าเราจะไม่ทำพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรง บัญชาสั่งใช้เรานะครับให้เราทำในอามัลอิบาดัตที่ใหญ่ๆถึง2อามัลอิบาดัตด้วยกันอิบาดัตแรกเราก็คงทราบกันดีนั่นก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์ถือเป็นวาญิบเหนือสำหรับมุสลิมทุกคนที่มีความสามารถ เพราะนั้นแล้วอิบาดัตนี้นะครับถึงแม้พระองค์จะบอกว่า ถ้าหากเรามีความจำเป็นถ้าหากเรามีความสามารถที่จะกระทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องถามตัวเราด้วยว่าเราตั้งเจตนาขนาดไหนแล้วเราให้ความสำคัญกับการที่จะไปทำฮัจญ์ขนาดไหนแล้ว เพราะว่าผมเชื่อว่าการไปประกอบพิธีฮัจญ์นะมันคงยากขึ้นเรื่อยๆไม่คงไม่ง่ายดายสมัยปู่ย่าตายายของเราก็เป็นความยากลำบากอีก แบบหนึ่งนะครับต้องนั่งเรือกันเป็นระยะเวลา เดือนๆกว่าจะไปถึงพิธีฮัจญ์ได้ ปัจจุบันนี้เรานั่งชุดเครื่องบินไป 7-8 ชั่วโมงเราก็สามารถที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้แต่ก่อนหน้านี้นะครับด้วยกับ การจำกัดจำนวนคนนะด้วยกับปริมาณของคนด้วยกับโควต้าของคน ก็เป็นอุปสรรคหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยบางคนอาจจะมีความสามารถแต่จองคิวไม่ได้ก็ยังไปไม่ได้ก็เยอะแยะไป ปัจจุบันนี้นะก็มีอุปสรรคขึ้นมาอีก ด้วยกับราคาที่มันสูง เท่าที่ทราบมาปีนี้ก็รู้สึกจะไปถึง 280,000 290,000 แล้ว นะครับมันก็เพิ่มทวีคูณขึ้นไป เรื่อยๆแต่สิ่งที่ตามมาก็คือโควต้ามันว่างเพราะนั้นวันนี้ถ้าเรามีโอกาสหรือเรา ได้โอกาสจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยนะณตอนนี้ผมยังเชื่อว่า เรายังทันอยู่ที่จะ ร่วมไปประกอบพิธีฮัจญ์เพราะว่าโควต้าของประเทศไทยนั้นก็ยังพอที่จะ ว่างอยู่นะเพราะนั้นตรงนี้ เราไม่รู้ได้เลยว่าโอกาสของเราจะอยู่ตรงไหนอย่างไรถ้าเราไม่เกิดการ เนียหรือตั้งเจตนาไว้ก่อนว่า ปีนี้นะปีหน้านะ ปีไหนๆนะถ้าเราไม่เตรียมพร้อมผมเชื่อว่าเราคงไม่สามารถที่จะไปร่วมประกอบพิธีฮัจญ์ได้อย่างแน่นอนเพราะนั้นตรงนี้เป็นอิบาดัตที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้นะครับให้กับ มุสลิมทุกคนจำเป็นที่จะต้อง กระทำนะถือเป็นหนึ่งในรุกลของศาสนาอิสลามและเราก็จะเห็นได้ว่า ในพิธีฮัจญ์นั้นมันเป็นการรวมตัวกันของบรรดามุสลิมีนทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะต่างผิวต่างเชื้อชาติต่างศาสนา แต่ สำคัญคือไปในรูปแบบเดียวกันไปแสวงหา คุณงามความดีไปแสวงหาความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในพิธีกรรมที่เหมือนเหมือนกันนะคนนั้นจะเป็นคนร่ำรวยคนนั้นจะเป็นคนยากจน ก็ต้องแต่งตัวเหมือนเหมือนกัน นี่เป็นอีกอามัลอิบาดัตหนึ่งนะครับที่เราทุกคนจำเป็นที่จะต้อง แสวงหาและก็พยายามปฏิบัติให้ได้นะครับดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสบอกกับเราไว้นะว่า ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่199ว่าซุมมาฟีซูมินไฮซุอะฟาฎอนนาสวัสตัฆฟิรุลลอฮ์อินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีม พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยก็จงหลั่งไหลกันออกไปสู่ผู้ที่คนหลั่งไหลกันออกไปนั่นหมายถึงว่า มนุษย์ทุกคนจะมุ่งหน้าไปสู่บัยติลลาฮิลฮารอมเพื่อเป็นการ เคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะแล้วเราก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าภาคผลบุญในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้นั้นนะผลบุญมันยิ่งใหญ่เหลือเกินดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกับเราไว้นะครับในหะดีษที่ท่านรอซูลได้กล่าวว่าอัลอุมเราะตุอิลัลอุมเราะตกัฟฟาเราะตุลลิมาบัยนะฮะวัลฮัจญุลมับรูรไลซะละฮุลญะซาอิลลัลญันนะห์ การประกอบพิธีอุมเราะห์ครั้งหนึ่งไปสู่การประกอบพิธีอุมเราะห์อีกครั้งหนึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีโอกาสได้ไปอุมเราะห์แล้วละทิ้งไปจะ1ปีจะ3ปีจะ5ปีจะ10ปีก็แล้วแต่แล้วเราได้มีโอกาสไปทำอุมเราะห์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยในระหว่าง อุมเราะห์ที่1และอุมเราะห์ที่2เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดให้กับเรา นี่แค่การทำอุมเราะห์นะครับอัลลอฮฺจะลบล้างความผิดเล็กๆน้อยๆในระหว่างอุมเราะห์แรกกับอุมเราะห์2เนี่ยให้กับเรา วัลฮัจญุลมับรูร แล้วท่านรอซูลก็บอกว่าส่วนฮัจญ์การประกอบพิธีฮัจญ์ที่เป็นฮัจญ์ตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นแน่นอนครับการไปประกอบพิธีฮัจญ์ไม่ใช่ว่านั่งเครื่องบินไปแล้วทุกคนจะได้ฮัจญุลมับรูรกลับมานะเราต้องศึกษาหาข้อมูลว่าฮัจญุลมับรูรนั้นเราต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง1 2 3ต้องเตรียมตัวให้พร้อมต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งก่อนที่เราจะไปประกอบพิธีฮัจญ์ท่านรอซูลบอกว่าไงครับวัลฮัจญุลมับรูรไลซะละฮุลญะซาอิลลัลญันนะห์นะสำหรับคนที่ทำฮัจญ์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับเนี่ย ผลบุญของเขาจะไม่ใช่อะไรเลยนอกเสียจากสวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือ ผลบุญอันยิ่งใหญ่ที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนหลายคนก็คงฝันใฝ่เอาไว้ว่าเราอยากจะไปประกอบพิธีฮัจญ์เพื่อที่เราจะเป็นบ่าวผู้นอบน้อมต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรางวัลสำคัญที่พระองค์จะให้กับเราก็คือสวงสวรรค์ของพระองค์เพราะนั้นอยากให้เราทุกคนนะครับเตรียมการในส่วนนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับใครยังไม่เคยนึกไม่เคยฝันไม่เคยเนียดก็ให้ตั้งเจตนาซะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสนะครับเราไม่รู้หรอกว่าโอกาสของเราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับให้กับเราช่วงใดอย่างไรเพราะนั้นให้เราเริ่มตั้งเจตนาถึงแม้เราบอกเราอาจจะมีอายุที่มากแล้วก็ตามแต่เมื่อพระองค์ประสงค์ทุกอย่างจะเป็นไปตามประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนครับ ท่านพี่น้องครับ นี่คืออิบาดะห์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะถือเป็นวาญิบที่เราจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติเมื่อเรามีความสามารถอีกสุนนะหนึ่งที่ท่านรอซูลอีก การงานหนึ่งนะถือเป็นสุนนะมุอักกะดะห์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเน้นย้ำพวกเราให้เรากระทำและปฏิบัตินั่นก็คือการทำกุรบาน การเชือดกุรบานก็อยู่ในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เช่นเดียวกันเพราะนั้นวันนี้ผมเห็นป้ายข้างล่างแล้วนะครับว่ามัสยิดอิกอมะตุ้ลมุอมินีนก็ เปิดรับนะครับบุคคลที่ตั้งเจตนาที่จะทำอุฎฮิยะห์หรือกุรบานในส่วนละ 5,000 ซึ่งก็เชื่ออีกนะครับว่าเราทุกคนนั้นมีความสามารถที่จะกระทำในสิ่งนี้ได้ถ้าเราย้อนอดีตกลับไปดูต้นตอของการเกิดนะการสั่งใช้การทำอุฎฮิยะห์เนี่ย เราก็คงจะนอบน้อมและยอมจำนนนะแล้วการกระทำนั้นในสมัยของท่านนบีอิบรอฮิมอะลัยฮิสสลามนั้นนะก็ถูกสั่งใช้ให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำเช่นเดียวกันดังที่อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้นะครับในซูเราะห์อัลเกาซัรนะว่าฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร ดังนั้นพวกเจ้าจงละหมาดเพื่อพระเจ้าของพวกเจ้าและก็จงเชื่อสัตย์พี นะนี่ก็ถือเป็นคำสั่งใช้ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้เรานั้น ทำอุฎฮิยะห์หรือทำกุรบาน ถึงแม้จะเป็นสุนนะมุอักกะดะห์ตามที่บรรดานักวิชาการทั้งหลายได้ให้ความเห็นเอาไว้ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งประการที่เราทุกคนจะต้อง พยายามทำให้ได้นะครับในหนึ่งชีวิตของเราเนี่ยทำได้สักครั้งหนึ่งเป็นอย่างน้อยแต่ถ้าใคร มีกำลังพอที่จะทำได้ก็ควรที่จะกระทำในทุกๆปี นะ มองกลับไปว่าถ้าเกิดบทบัญญัตินี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้เราเชือด สัตว์พีล่ะให้เชือดลูกเหมือนกับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ท่านนบีอิบรอฮีมแล้วมันตกบทบัญญัตินี้มาถึงเราปัจจุบันนี้ เราจะทำมันได้ไหมแต่นี่นะด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรงทดแทนได้ทรงถ่ายท่านนบีอิสมาอีลด้วยกับสัตว์พีแล้วก็เป็นบทบัญญัติให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กระทำมาจนถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากทุกๆท่านไว้ด้วยนะว่า มันคงไม่ได้เป็นความยากเย็นสำหรับเงิน 5,000 บาทนะสำหรับ1ครอบครัวที่จะเนียดทำกุรบาน1ส่วนนะถ้าท่านมีน้อยกว่านั้นท่านอาจจะไปเชือดแกะเชือดแพะที่มันถูกกว่านั้น ก็ทำได้นะครับหลักการหลักเกณฑ์ทั้งหลาย ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวคงมีบรรดา นักวิชาการให้ความรู้เพิ่มเติมไปตรงนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับเราไว้อีกนะครับในหะดีษของท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่ามันกานะละฮูซะอะตันวะลัมยุฎอฮิฟะลัมยักรบันนะมุศ็อลลานะเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่าน อิบนุมาญะห์และท่านอิหม่ามอะห์มัดท่านรอซูลบอกว่าไงครับบุคคลใดที่มีความสามารถมีความพร้อม มีเงินมีทองนะวะลัมยุฎอฮิแล้วก็ไม่ทำการ ทำอุฎฮิยะห์ทำกุรบานเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลายักรบันนะมุศ็อลลานะก็อย่ามาเข้าใกล้สถานที่ละหมาดของเรา นะเพราะนั้นตรงนี้นักวิชาการก็ให้ความเห็นว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกไว้เลยนะครับถึงบุคคลที่ มีความสามารถแต่ไม่ได้ทำกุรบานเนี่ยท่านบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้กับสถานที่ละหมาดในวันอีดของเราเลยนะจะไปละหมาดที่ไหนก็ไป เพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะให้เรากลับมาจุดคิดว่าเรามีความสามารถแต่เราไม่ทำเพื่ออะไรเพราะสิ่งที่เราจะต้องทำนะมันคืออิบาดะห์อย่างหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นอิบาดะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทดแทนนะครับแล้วก็ผ่อนปรนกับบ่าวของพระองค์อย่างมากมายเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ เราทุกคนสามารถที่จะกระทำได้ปีนี้เราไม่ไหวเราไม่พร้อมเราก็เก็บตั้งเนียดตั้งเจตนาแล้วก็ทำในปีต่อๆไปอินชาอัลลอฮ์ผมเชื่อว่า2การงานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้เราไว้ในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นไม่ได้เป็นภาระหนักหนาที่เราจะกระทำมันไม่ได้แต่ขอให้เรามีเจตนาอย่าง ตั้งมั่นนะครับที่เราจะทำเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ผมเชื่อว่าเราทุกคนสามารถที่จะกระทำได้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเมื่อกี้ที่ได้นำเสนอไปก็คือบางส่วนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้เราให้เราทำนะครับในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ถือเป็นคุณงามความดีถือเป็นอามัลอิบาดัตที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักยิ่งในช่วงเวลานั้น แต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกไปเราไม่มีโอกาสจริงๆเราก็สามารถที่จะทำอามัลอิบาดัตอื่นๆได้อีกนะไม่ว่าจะเป็นการละหมาดญะมาอะห์ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดไม่ว่าจะเป็นการซอดาเกาะห์นะครับสิ่งพวกนี้หรือน้อยที่สุดก็คือการพูดในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีหรือคำพูดที่ดีนะเพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกล่าวกับเราไว้ ทีนี้เรามาดูสิครับว่าในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นน่ะมันมีความประเสริฐอะไรอย่างไรบ้างในช่วงเวลานั้นถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาทองช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เมื่อบ่าวของพระองค์ทำอามัลอิบาดัตพระองค์จะรักยิ่ง นะกับช่วงเวลาอื่นๆ ประการแรกนะครับเขาบอกว่าช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยมันเป็นช่วงที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดและประกาศศาสนาอิสลามให้เกิดความสมบูรณ์ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัลมาอิดะห์นะครับอายะที่3ว่าอัลเยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามะดีนา วันนี้นะ หมายถึงวันฮัจญุลวะดาที่เราทราบกันดีอายะนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงมานะครับหลังจากที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ คุตบะห์หรือปาฐกถาใน ฮัจญุลวะดาในตอนที่ท่านไปทำฮัจญ์นะและอายะนี้ก็ลงมาอัลลอฮ์บอกว่าวันนี้ข้าได้ทำให้สมบูรณ์แก่พวกเจ้าแล้วซึ่งศาสนาของพวกข้าของพวกเจ้าและข้าได้ให้ครบถ้วนแล้วนะแก่พวกเจ้าซึ่งความกรุณาเมตตาของข้าและข้าได้เลือกอัลอิสลามให้เป็นศาสนา แก่พวกเจ้าแล้ว นี่คืออายะสุดท้ายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมานะครับเมื่อประทานอายะนี้ลงมาเราก็คงทราบกันดีท่านอบูบักรเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้นะเพราะรู้ว่านี่น่าจะเป็นวาระสุดท้ายของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเพราะว่าศาสนาของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกิดความสมบูรณ์แล้วนะครับก็หมดหน้าที่ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตรงนี้ก็เป็นการ ยืนยันนะครับว่า อายะนี้ได้ถูกประทานลงมาในวันอาราฟะห์นะครับที่ทุ่งอาราฟะห์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำลัง ปาฐกถาหรือคุตบะห์อยู่นะก็เป็นการบ่งชี้เป็นการยืนยันว่าศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสมบูรณ์แล้วนะครับในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ทีนี้ในวัน ช่วงวันแรกของเดือน ซุลฮิจญะห์ก็มีอีกวันหนึ่งนะครับที่เราทุกคนก็คงทราบกันดีนั่นก็คือวันอาราฟะห์นั่นเองนะเป็นอีกวันหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกับเราว่าเป็นวันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ ปลดเปลื้องบ่าวของพระองค์ออกจากนรกมากที่สุดดังที่ท่านรอซูลได้กล่าวไว้ว่ามามินยามินอักซัรอายุตักัลลอฮุฟีฮิอับดันมินนารยามินยามินอาราฟะห์วะอินนะฮูลายะดนูซุมมะยุบาฮีบิฮิมอัลมะลาอิกะฮ์ฟะยะกูลมาอารอฮาอุลา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ไม่มีวันใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงปลดปล่อยบ่าวของพระองค์ให้พ้นจากไฟนรกนะในวันนั้นมากยิ่งกว่าวันอาราฟะห์และแท้จริงพระองค์จะทรงอยู่ใกล้ๆและคุยอวดกับบรรดามาลาอิกะห์นะพระองค์ก็จะกล่าวกับบรรดามาลาอิกะห์ว่า บ่าวของข้าเหล่านี้เขาต้องการอะไรอีกนะครับนั่นก็คือเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม จากตรงนี้ก็เป็นการบอกกล่าวกับเราอีกว่าในวันอาราฟะห์ ก็คือวันที่9ของเดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปลด ปล่อยนะครับบ่าวของพระองค์นั้นออกจากนรกมากที่สุด เพราะฉะนั้นในวันอาราฟะห์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันหนึ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พิธีฮัจญ์ของคนที่ทำพิธีฮัจญ์นั้นเกิดความสมบูรณ์ส่วนคนที่ไม่ได้ไปทำพิธีฮัจญ์นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สั่งใช้ให้บุคคลนั้นทำการถือศีลอดซึ่งการถือศีลอดนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบล้างความผิดให้กับเขา2 ปีด้วยกันนะครับคือปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีที่ กำลังจะมาถึงเพราะนั้นตรงนี้จะชี้ให้เราเห็นว่า วันอาราฟะห์หรือวันที่9เนี่ยมันก็มีความสำคัญกับเราอย่างยิ่งและเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เพราะนั้นในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ถ้าเรายุ่งจริงนะถ้าเรามีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำโน่นนี่นั่นเราไม่สามารถที่จะแบ่งเวลาได้เลยในการที่จะทำอามัลอิบาดัตให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างน้อยนะครับจำไว้เลยว่าวันที่9วันอาราฟะห์เนี่ยท่านจะต้องหาเวลาให้ได้มากที่สุด อย่างน้อยถือศีลอด ในวันนั้นนะทำอามัลอิบาดัตให้ได้มากที่สุดหรือแม้กระทั่งขอลุกโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้มากที่สุด เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวยืนยันไว้แล้วว่าวันนี้จะเป็นวันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปลดปล่อยบ่าวของพระองค์เนี่ยออกจากนรกได้มากที่สุด เพราะนั้นนี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยากที่จะนำเสนอให้เราฉุกคิดถึงแม้มันยังไม่มาถึงเรานะแต่เราควรที่จะวางแผนและเตรียมตัวของเราเมื่อเราเข้าสู่10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เราจะทำอะไรอย่างไรบ้างในวันนั้นนะอามัลอิบาดัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้เราสามารถทำมันได้ไหมถ้าเราไม่ได้เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ เพื่อที่เราจะได้เป็นบ่าวนะครับที่นอบน้อมยอมจำนนต่อบทบัญญัติของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่เรากล่าวอ้างเอาไว้ เพราะนั้นก็อยากที่จะฝากตัวผมแล้วก็ฝากทุกๆท่านในที่นี้ด้วยว่าในช่วง10วันแรกนี้นะครับถือเป็น โปรโมชั่นถือเป็นโอกาสที่ดีโอกาสทองของพวกเราที่เราจะไขว่คว้าแล้วก็ทำอามัลอิบาดัตให้ได้มากที่สุดนะเป็นช่วงเช้าตั้งแต่เราตื่นมาละหมาดซุบฮีจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกดินเป็นระยะเวลาที่ยาวนานไม่ต้องเล็งด้วยว่าวันไหนเดือนเวลาไหน เราเห็นทุกอย่างชัดเจนแล้วเพียงแต่เรา จะเข้าไปร่วมในการทำอามัลอิบาดัตในช่วงเวลานั้นได้มากน้อยเพียงใดเท่านั้นเองก็อยากที่จะฝากนะครับแล้วก็ให้พวกเราพยายามเตรียมตัวก่อนที่จะ วันที่1ถึง10ของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นจะมาถึงเราขอให้พวกเราทุกคนได้มีโอกาส ไขว่คว้านะครับผลบุญคุณงามความดีตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม